สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเรานำเคล็ดลับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ Samsung ในการใช้ในการถ่ายรูปที่สำคัญมากๆเลยมาฝากคุณผู้ชมครับนี่คือเมื่อเวลาที่เราใช้โหมดปกติเราจะสังเกตเห็นว่าบางครั้งในการถ่ายรูปอาจจะมีการโฟกัสที่ถูกต้องโดยสิ่งที่เราต้องการถ่ายจะมีความคมชัดหรือบางครั้งก็จะไม่มีความคมชัดเกิดขึ้นเพราะระบบโฟกัสของเขาทำงานไม่ถูกต้องใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้บางทีก็ชัดบางทีก็ไม่ชัดแน่นอนว่าวิธีการที่ถูกต้องที่เราจะใช้งานก็คือการแตะลงไปบริเวณหน้าจอณจุดที่เราต้องการให้โฟกัสแบบนี้ใช่ไหมครับอยากให้เขาชัดตรงนี้เราก็แตะเข้าไปให้เขาโฟกัสให้อย่างคมชัดใช่ไหมครับปั๊บแบบนี้ปั๊บแบบนี้ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่ทุกๆคนทำกันอยู่แต่จริงๆคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในโทรศัพท์มือถือ Samsung เกือบทุกรุ่นมีระบบการโฟกัสแบบอัตโนมัติให้อยู่ครับมันแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตรงนี้ครับในกรณีที่สินค้าหรือสิ่งที่เราต้องการถ่ายเขาอยู่นิ่งอยู่กับที่แบบนี้เราสามารถเลือกที่จะกดโฟกัสได้เลยครับผมแบบนี้แต่เราสังเกตว่าเมื่อเราขยับวัตถุไปอยู่ตรงจุดอื่นๆการโฟกัสนั้นก็จะไม่ชัดเจนครับผมขยับเข้ามาก็จะไม่ชัดเจนเว้นแต่เราแตะเข้าไปที่รูปเขาอีกครั้งหนึ่งแต่หากว่าเราถ่ายอะไรก็ตามที่เขามีความเคลื่อนไหวครับไม่ว่าจะเป็นเด็กๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าจะเป็นรถยนต์ยานพาหนะนกหนูต่างๆเราต้องตั้งค่าด้วยวิธีนี้ครับอันดับแรกครับมาแตะที่ฟันเฟืองมุมซ้ายด้านบนเพื่อเป็นการตั้งค่านะครับตรงนี้ครับแตะเข้าไปเลยครับปั๊บเข้าไปฮะจากนั้นครับเราเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาที่การติดตามออโต้โฟกัสนะครับต้องบอกก่อนว่าอาจจะได้ไม่ได้มีในทุกๆรุ่นรุ่นเก่าๆอาจจะไม่มีครับตรงนี้เราเลือกเปิดไว้ได้เลยครับปั๊บเปิดเข้าไปครับทีนี้เรามาดูการใช้งานครับจากปกติที่เมื่อกี้มันเป็นวงกลมสีขาวเวลาเราแตะโฟกัสใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเราแตะเข้าไปเขาจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมสีเหลืองแบบนี้ขึ้นมาครับผมเมื่อเวลาเราโยกวัตถุที่เราต้องการจะใช้ไปในทางทิศใดระบบการโฟกัสจะทำการติดตามให้โดยตลอดเวลาครับหากว่าเราถ่ายเด็กๆที่ไม่อยู่นิ่งครับวิธีนี้จะเป็นการใช้งานที่ดีที่สุดครับเขาจะติดตามวัตถุสิ่งของนั้นไปตลอดเลยเราลองหลุดจากโฟกัสออกไปดูครับและกลับเข้ามาใหม่เขายังคงจำได้ครับว่าเราโฟกัสสิ่งใดไว้ออกไปและกลับมาใหม่แบบนี้เจ๋งไหมครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าเราจะถ่ายใกล้ถ่ายไกลหากวัตถุหรือสิ่งของหรือว่าสัตว์หรือว่าคนคนนั้นมีการเคลื่อนไหวเจ้าตัวนี้ทำการโฟกัสให้เราแบบอัตโนมัติตลอดเวลาเลยครับอย่าลืมลองไปนำใช้ครับแต่ว่าทั้งหมดก็มีข้อดีข้อเสียนะก็คือว่าบางครั้งหากมีอะไรหลุดเข้ามาเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของโฟกัสได้เป็นบางครั้งบางคราวเช่นกันนะครับเลือกให้ใช้เลือกใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการถ่ายและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ